ครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ เฟซบุ๊ค กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆตามมานะครับ อย่างเช่นการยิงแอด หรือเราจะเอาของจากที่อื่นมาขายใน Facebook นะครับ หรือเราจะเอาของจากที่อื่นมาขายใน Shopee นะครับ ทำไมผมถึงเปิดคอร์สนี้มานะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้การขายของเนี่ยมันไม่ได้ขายของใน Facebook ตามที่เราคิดกันนะครับ ผมว่าในนี้หลายๆคนนะครับ คิดว่าขายของใน Facebook เนี่ยก็คือ ทางที่ดีที่สุดถูกไหมครับ ก็คือทุกๆคนคิดว่าเปิดเพจแล้วแล้วยิงแอด ยิงแอดเสร็จปุ๊บยังไงก็ต้องขายได้ แต่หลายๆคน ผมเห็นโพสต์เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเพราะอะไรรู้ครับ ไปยิงแอด ไปเรียนยิงแอดมา แล้วก็ไปโพสต์ สุดท้ายโดน Facebook กินหมด นะครับ Facebook เอาค่ายิงแอด ไปกินหมด โดยที่ตนเองขายของได้แค่ ห้าชิ้น สิบ ชิ้นนะครับ อะไรมันคือปัญหาตรงนี้ ปัญหาตรงนี้มันก็คือทุกๆคนไม่เข้าใจเลยว่า Facebook มันทำงานอะไร แล้วเราต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ อันนี้ผมเลยทำคอร์สขึ้นมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะนะครับ ก็เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมี Facebook เป็นของตัวเองถูกไหมครับ ถ้าเรามี Facebook เป็นของตัวเองแล้วเนี่ย คำถามแรกเลย นะครับ คุณทำอะไรกับมัน คุณรู้จักมันดีหรือยังนะครับ Facebook ที่เราเป็นเจ้าของเพจ เป็นเอ้ยที่เราเป็นเจ้าของอ่าไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเนี่ยคือตัวเราถูกไหมฮะ ตัวตนของเรา เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เรา อ่า register เข้ามา มาเป็นสมาชิกของ Facebook เราก็โพสต์ได้แล้วถูกไหม นี่คือทุกวันนี้หลายๆคนทำแบบนี้ถูกไหมครับ แต่พอตัวเองมีธุรกิจเข้ามาปุ๊บ ก็ไปสร้างเพจ ถูกไหมครับ เองก็ไปสร้างเพจ สร้างเพจ นะครับ Facebook บอกให้สร้างเพจตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยสร้างเพจอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับสร้างเพจ ตรงเนี้ยทุกคนก็ไปสร้างเพจของตัวเอง เนี่ยชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยสร้างเพจใส่ชื่อเพจตั้งกันใหญ่เลย A B C D E F แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จบแค่ตรงนั้นถูกไหมครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่นะครับ หลายคนคิดว่าสร้างเพจเสร็จแล้ว สมมุติว่าสร้างสร้างเพจเสร็จแล้ว อ่ามาดูเพจของเรากันเลยดีกว่าเนาะ สร้างเพจเสร็จแล้ว นะครับ ตอนนี้ได้เพจมาแล้วนะครับ แต่ตนเองไม่ได้ทำอะไรเลย อยากจะขายของเลย โพสต์เลย ตึ้ง ขาย สบู่ ขายสบู่ กัน เหม็นขี้หน้า <laughs> เนี่ยครับสมมุตินะครับ แล้วก็โพสต์รูปภาพนะครับ แล้วก็โพสต์รูปภาพใส่รูปภาพไปใหญ่เลย สมมุติโพสต์เสร็จแล้วอ่าได้โพสต์มาแล้ว อ่าได้โพสต์มาแล้ว นะครับ ได้โพสต์มาแล้ว โพสต์เสร็จปุ๊บแล้วรู้ไหมว่าโพสต์ไปแล้วตรงนี้มีคำว่าส่งข้อความไหม นะครับ แล้วหน้าเพจตรงนี้ มีคำว่าส่งข้อความไหม มีใครรู้บ้าง ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมถึงบอกว่าหลายๆอย่างที่ Facebook นะครับ คนหลายๆคนเลยพยายามจะยิงแอดโฆษณากันอย่างเดียวแต่ไม่ดูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจตรงนี้แค่ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ไปสอนการยิงแอดไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะฉะนั้น การยิงแอดจะไม่เกี่ยว ผมจะบอกว่านี่แหละคือต้นตอของว่าที่ว่าทำไมเราไม่สามารถเราไม่ประสบประสบผลสำเร็จในการยิงแอดโฆษณา เพราะว่าพวกเรา เข้าใจ Facebook ง่ายเกินไป คิดว่ามันทำง่ายแล้วก็ขายได้ถูกไหมครับ ผิดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้เราจะมาคุยทำความรู้จักกับ Facebook ก่อนอ่ะโอเค หลังจากเราทำได้เพจมาแล้วถูกไหมครับ สิ่งแรกมันมีอยู่สามสิ่ง แต่ผมจะไม่สอนรายละเอียดนะครับ สอนรายละเอียดต้องไปอีกคอร์สนึงเพราะวันนี้เราเรียนแค่วันเดียวถูกไหมฮะ สิ่งแรกเลยนะครับ ทุกคนต้องไปตั้งค่าเพจก่อนนะครับ เนี่ยครับตั้งค่าเพจเห็นไหมครับ มาเต็มหมด เนี่ย กี่ข้อแล้วครับ แล้วหนึ่งข้อมีอะไรบ้างดูหนึ่งข้อของคำว่าทั่วไปนะเต็มไปหมดที่เราจะต้องตั้งค่ามัน เห็นไหมครับ ข้อมูลเพจพอคลิกมาอีกหน่อยก็มีอีกเต็มไปหมด การรับส่งข้อความ ก็มีอีกเต็มไปหมดเห็นไหมครับ เทมเพลตและแท็บ ก็มีอีกเนี่ยครับ เข้าใจมันหรือยัง ทุกคนเข้าใจหรือยังครับ เนี่ยครับ อีกครับการตั้งค่าโพสต์นะครับ ก็มีอีกสองอันเราจะตั้งค่ายังไงอะนะครับ ต่อไปการแจ้งเตือนนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูเลยนะครับ ตรงเนี้ยการแจ้งเตือนเนี่ยจะต้องติ๊กจุดไหนล่ะ เนี่ย บางคนไม่รู้เรื่องเลย นะครับ ไปติ๊กตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกลายเป็นอะไรรู้ไหมฮะ กลายเป็นปิด เนี่ย ถ้าปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันต้องเปิดนะครับ อันนี้ผมบอกคร่าวๆนะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับมันจริงๆนะครับ แต่คอร์สนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าเพจหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะไม่ให้ทุกคนอ๋อก่อน ทุกคนอ๋อแล้วเนี่ย ทุกคนจะได้ว่าเออ เดี๋ยวขั้นต่อไปมาเจอผมใหม่มาเรียนกันนะครับ เนี่ยมาดูต่อไปนะครับ การส่งข้อความชั้นสูงนี่มันมีอะไรบ้างดูเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ นะครับ บทบาทในเพจเนี่ย ใครเป็นบทบาทในเพจล่ะ บทบาทในเพจต้องเอาใครเข้ามาล่ะ เนี่ยมีผู้แก้ไขมีตั้งหลายอย่างเนี่ย ผู้ควบคุม ผู้ลงโฆษณา ผู้วิเคราะห์ มีตั้งหลายอย่างนะครับ รู้เรื่องกันหรือยังฮะ ยังไม่รู้เรื่องนะ ผู้คนและเพจ เนี่ย อันเนี้ยมันบอกอะไรล่ะ คนเนี้ยชื่อคนเต็มไปหมดเลยที่มาอยู่ในในเนี้ย มันคือใครก็คือใคร เราก็ยังไม่รู้ถูกไหมฮะ เป้าหมาย และเพจ เป้าหมายเพจที่ต้องการนะครับ กลุ่มเป้าหมาย เนี่ยครับ การอนุญาต รู้จักหรือยัง แล้วเข้าไปทำกันหรือยังเนี่ย มีอะไรบ้าง เนี่ยครับ เนี่ย มันเกี่ยวกับการยิงแอดนี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ย เนื้อหาที่มีแบรนด์นะครับ เราควรคลิกไปแล้วเจออะไร เนี่ยครับ ใครมีแบรนด์มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง เนี่ยครับ อินสตาแกรมนะครับ คืออะไรนะครับ เนี่ยครับ อินสตาแกรมเชื่อมต่อบัญชี คืออะไรอ่ะ เข้าใจกันหรือยัง แล้วกดไปยัง หรือยังไม่ได้กด หรือยังไม่เข้าใจ เนี่ยนะครับ คำแนะนำ มีอะไรบ้างนะครับ การแชร์ข้ามโพสต์ เนี่ยครับ มันมีถามหมดเลยเนี่ย เขาจะเขียนอะไรรายละเอียดให้เราเต็มไปหมดเนี่ย เข้าใจกันหรือยังครับ กล่องข้อความเนี่ย มันขึ้นอะไรบ้าง เนี่ย เขาบอกอะไรเรา เห็นไหมฮะ ประวัติการจัดการเพจ เนี่ย มันก็จะมีประวัติก็เข้ามาดูนะครับ เราเปลี่ยนอะไรบ้าง แก้ไขอะไรบ้าง การบันทึกกิจกรรม เนี่ยครับ เราเอาอะไรเข้ามาบ้าง เห็นไหมฮะ เราก็โพสต์นั่นเอง เป็นเรื่องของการโพสต์ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับ ที่เราจะมีคอร์สสอนนะครับ ไม่ใช่สอนฮะ เป็นคอร์สที่จะบอกว่าทุกคนเข้าใจเพจ เข้าใจ Facebook แค่ไหน ทุกคนยังไม่เข้าใจเลย แล้วคิดจะจะยิงแอด แล้วก็ผมไม่ได้ว่าคนโฆษณาที่โพสต์ยิงแอดโฆษณาในเรื่องของการสอนยิงแอดโฆษณาได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้โพสต์ ไม่ได้จะจงใจจะไปกล่าวหาพวกเขานะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ย พอเห็นโพสต์มาปุ๊บ สอนยิงแอดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไง ในเมื่อเรายังไม่ได้ตั้งค่า เรายังไม่เรียนรู้เลย อ่ะ อันนี้อันแรกนะครับ ที่ผมจะบอกวันนี้นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ เมื่อกี้ตั้งค่าถูกไหมครับ ถามว่าร้านค้าคุณทำหรือยัง มันมีความสำคัญไหมร้านค้า เนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีร้านค้าเนี่ย เราไม่ได้บอกอะไรเลยเนี่ย ถามว่าใครมารู้จักเขาเวลาเขาจะมาซื้อของของเรานะครับ เขาไม่มา เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเรานะครับ ถ้าเราไม่ไม่สร้างร้านค้าของเราขึ้นมาว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้อีกข้อนึงนะครับ ข้อแรกคือ เรารู้จักการตั้งค่าหรือยังนะครับ ข้อที่สองคือ มาดูคำว่าร้านค้านะฮะ ร้านค้าไปเปิดเพจของตัวเองนะครับ ถ้าเห็นวิดีโอนี้นะครับ ว่าทำอะไรหรือยังนะครับ มีการเขียนอะไรหรือยังฮะ ลงในร้านค้านะครับ อันนี้อันที่สอง อันที่สามครับ เกี่ยวกับ เรามาดูเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ มันจะบอกว่าเราทำอะไรนะครับ เราอยู่ที่ไหน ชื่อเพจเราชื่ออะไร เราทำการขายของตั้งแต่เวลาอะไรนะครับ นะครับ เรามีบัญชีอะไรบ้าง เรามีข้อมูลลิขสิทธิ์ เรามีนโยบายส่วนตัวเป็นอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเกี่ยวกับที่เราจะต้องใส่ สินค้าหรือโพสต์เกี่ยวกับ เพจของเรา ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยตัวตัวอย่างตัวนี้นะครับ เนี่ย Hero Boost Page และโปรโมทเพจเกี่ยวกับที่นี่ทำอะไรนะครับทำเพจไว้เพื่อสอนการโปรโมทเพจตั้งค่าเพจให้ทุกคนมีที่มีเพจแต่ยังไม่รู้วิธีการโปรโมทเพจเลย หรือยังไม่เข้าใจถ่องแท้ถึงแก่นลึกของคำว่าเพจต้องจัดการเกี่ยวกับอะไรเนี่ยครับผมก็ ตั้งไว้เป็นอย่างนี้ครับสองรับถ่ายภาพสินค้าและถ่ายวิดีโอนะครับจะมากขึ้นสามสร้างยอดขายให้มากขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะสร้างใหม่ก็ได้ครับ แก้ไขนะครับ อันนี้นะครับอ สอนการ ขายของ ออนไลน์ จากเว็บ ผมจะเพิ่มนะครับ Dropship ไปขายใน Shopee หรือ ในเพจ บน Facebook อุ้ย โทษนะครับ หรือขาย ในเพจ บน Facebook แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับสิ่งแรกที่ผมจะสอนทุกๆคนนะครับ เพื่อให้เข้าใจก่อน ไม่ได้สอนการยิงแอดนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ทำให้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนอีกตอนนึงนะครับ ที่ว่าอ่าที่จะสอนเกี่ยวกับ Shopee นะครับทำไมเราต้องเอาอ่าสามารถเอาของจาก Dropship มาขายใน Shopee หรือไปขายใน Hero Boost Page อันนี้ทำไมผมถึงจะทำการสอนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ โอเคนะครับ วิดีโอนี้ผมจะทำซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ ใครเห็นวิดีโอนี้ในเพจของผมนะครับ หรือเห็นใน YouTube นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ในเพจนะครับ ก็คือ Hero Boost Page และโปรโมทเพจขายของออนไลน์นั่นเองนะครับ ส่วนใน YouTube นะครับอภิรักษ์กินเที่ยวถ่ายสอนนะครับ ก็จะมี ปุ่มกดติดตามอยู่ด้านขวามือเห็นไหมครับสีแดงๆนะครับ แล้วก็พอกดติดตามปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นกดติดตามด้านล่างอีกเป็นสีแดงๆนะครับ จะมีกระดิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ เห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปเยอะๆเลยเชื่อผมทำความเข้าใจ Facebook ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าคิดว่า Facebook มันง่ายทำอะไรก็ยิงเพจ ยิงแอด เสียตังค์เปล่าๆนะครับ แล้วก็ตอนอย่าเพิ่งไปเรียนยิงแอดยิงอะไร เพราะเรายังไม่ได้รู้เลยว่า Facebook ในเพจต้องทำอะไรบ้างนะครับ วิดีโอนี้แหละครับจะสอนทุกๆคนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ